สวัสดีคุณอ้อมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้อมสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า
อ่าพี่
สวัสดี
ค่ะ
อ้อม
ค่ะ
พี่อ้อมโทรมาจากที่ไหนครับ
ศาลายาค่ะ
ศาลายานะเอาเรื่องของพี่อ้อมเลยป่ะวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอ่ะ
โอเคเรื่องปริศนาวิญญาณหลอนเรื่องราวเป็นยังไงคะคุณอ้อม
ก็บ้านอ้อมอะค่ะ จะเป็นสองชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้อะค่ะ มีอยู่มาวันหนึ่งอ้อมอะตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำกลางดึก เห็นผู้หญิงสองคน ก็เป็นคนเล็กคนนึง คนโตคนนึง ยืนอยู่อยู่ปลายเตียงอะค่ะ ก็คือแบบจะเห็นเป็นรูปร่างคนเลยอะค่ะ เห็นเป็นตาลึก เห็นเป็นปาก เห็นเป็นจมูก แต่ว่าเราจะไม่ได้เห็นเป็นผิวหนังอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คือแต่เราจะเห็นเป็นรูปร่างสองคนยืนอยู่ปลายเตียงเราก็เลยไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำ
อืม
ทีนี้พอตื่นเช้ามาเราก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้ที่บ้านฟัง แม่ฟัง เขาก็อืมไม่ได้บอกอะไรอะค่ะ
ค่ะ
แต่เขาก็บอกว่าให้ไปดูที่ห้องพระ เราก็เลยไปดูที่ห้องพระ เราจะเห็นผ้าขาวอะค่ะ อยู่บนพาน แล้วก็เขียนนามสกุล เราก็แปลกใจว่ามันคืออะไร
อืม
อืม
พอเราพอเราย้ำถามไปอีก เขาก็จะแบบเหมือนบ่ายเบี่ยงอะค่ะ ไม่ให้ไม่ให้คำตอบเรา ซึ่งปัจจุบันเราก็ไม่ได้ทราบ
อืม
เพราะเราก็แบบไม่ได้กลัวอะค่ะ
ไม่ได้ อืมครับ
อืม
ก็ก็จะเจอเรื่อยๆ อย่างเช่นน้องสาวอะค่ะ มีอยู่คืนนึงน้องสาวลงมาเข้าห้องน้ำข้างล่าง เขาก็เดินลงบันไดมาเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
จนถึงกลางขั้น เขาเห็นผู้หญิงอะยืนหันหลังให้อยู่ตรงตีนบันไดอะค่ะ เขาก็คิดว่าเป็นเราเขาก็เรียกชื่อเรา
อืม ครับ
พี่พี่ แต่คือเราก็ไม่หัน จนเขาเดินลงมาจะถึงตัวเราแล้วอะค่ะ
ค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาก็เงยหน้าขึ้นมาค่ะเงยแบบ
เออ
เงยย้อนศรขึ้นมา
เงย
แหงนแหงน
แหงนหน้าอย่างนี้เหรอ
แหงนเออแหงนใช่ใช่ค่ะ
เออ ค่ะ
แหงนหน้าขึ้นมาเขาก็กรี๊ดเลยอะค่ะเพราะเขา
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
รู้ว่าไม่ใช่เรา
แล้วหน้าที่เขาหน้าที่น้องสาวเห็นคือเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็เป็นผู้หญิงอะค่ะ
ตาลึกๆเหมือนที่เราเห็นเลยไหม
แต่เขาบอกว่าไม่ใช่เราใช่ค่ะก็นั่นก็เป็นครั้งที่สองแล้วก็จะมีเป็นเพื่อนพ่ออะค่ะที่เวลามาหาที่บ้านเขาก็จะเห็นผู้หญิงอะเป็นวัยรุ่นยืนอยู่ตรงหน้าต่างข้างบนก็คือจะเป็นห้องพระอะค่ะ
เอออุ๊ยคุณอุ๋ยบอก
เขาจะเห็นผู้หญิงอะยืนยืนอยู่
เห็นเนาะ
เดี๋ยวนะ
ยืนมองทุกครั้ง
คุณอ้อมตอนที่เปิดรูปเนี่ยตอนที่คุณอ้อมเล่าเนี่ยเปิดรูปไปด้วยแล้ว
เออ
ค่ะ
จังหวะจะบอกว่าดวงวิญญาณนั้นอยู่ตรงไหนพี่อุ๋มก็ชี้ให้ผมดูว่าอ่ะอยู่ตรงนี้เห็นใช่ไหมครับเอาแล้ว
อ่ะโอเคคุณอ้อมต่อค่ะ
คือคือเพื่อนพ่อก็จะทักเสมอว่าทำไมลูกไม่เห็นลงมาเหมือนแบบลงมาทักทายหรือสวัสดีหรือมาหาลุงลุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพ่อก็จะบอกว่าลูกไม่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ครับ
ค่ะ
ก็คือจะเห็นบ่อยอะค่ะว่าเป็นผู้หญิงแต่เราไม่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านจังหวะที่ว่าเพื่อนพ่อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแล้วมีอีกไหมคะคุณอ้อม
ก็จะเป็นเสียงซะมากกว่าอะค่ะเสียงเสียงคนเดินข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อืม
ื มโอเคคุณอ้อมขออนุญาตถามนิดนึงค่ะย้อนกลับไปตรงที่พานที่บอกว่ามีผ้าสีขาวอยู่แล้วบอกมีนามสกุลอันนั้นคือนามสกุลใครคะที่เราเห็น
เอ่อ นามสกุลเราอะค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเคแล้วก็คือวันนี้คุณอ้อมก็พาเรื่องนี้มาเพื่อจะมาปรึกษาคุณหมิมด้วยใช่ไหมคะว่ามันคืออะไร
ใช่ค่ะ
โอเค
อ่าคุณอ้อมเชิญถามพี่อุ๋มได้เลยครับ
มี มีอะไรไหมอะคะพี่
<chuckles> มีอะไรไหม
น่าจะมีแหละเนาะ
อืมจริงๆอิ่มว่ามีเพราะว่าเมื่อกี้อิ่มเห็นที่บ้านแล้วอะค่ะยังไงก็มีแน่ๆแต่ว่าอิ่มอยากให้แยกก่อนอิ่มคิดว่าผ้าขาวที่พี่อ้อมหมายถึงอะค่ะอิ่มว่าไม่น่าเกี่ยวผ้าขาวเนี่ยอาจจะเป็นการที่
อืม
เราอาจจะไม่ได้ไปถือศีลห้าที่วัดหรือไม่ได้ไปถือศีลแปดอะค่ะแต่ว่าเราฝากผ้าขาวไว้ก่อนหรืออาจจะเป็นผ้าขาวของการสะเดาะเคราะห์อะไรแบบ
อืม อ๋อ
ครับ
นี้ก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าจากที่มองผู้หญิงคนนี้ในภาพแล้วเนี่ยคือเขาอยู่ที่นี่มานานมากแล้วนะ
เออลักษณะที่เขามองอืมคุณหมิมกลับมาเป็นไงคะ
เออ เขาเป็นเขาเขาเป็นผู้หญิงอายุประมาณสิบแปด
วัยรุ่นเลย
เป็นวัยรุ่นแล้วก็ผมปาดผมปาดหน้าไม่
วัยรุ่นอ่าคุณอ้อม
เออ
ไม่ไม่ได้มีหน้าหมาอะค่ะ
ค่ะ
อ่า
ผมปาดหน้าแล้วก็ประผมบางๆแต่ผม
ครับ
อืม
ยาว
อืม
อืม
แต่ว่าด้วยความที่อิ่มเห็นแค่ครึ่งตัวนะพี่อ้อมอิ่มก็เลยไม่เห็นว่าเขาใส่ชุดอะไรแต่ว่าเห็นข้างบนว่าใส่เสื้อสีขาวก็คือใส่ใส่เสื้อแขนสั้นสีขาวธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
พี่อ้อมได้ยินไหมคะ
ใช่ค่ะ
จ้ะแต่ว่าตาเขาอะโตมากโตแบบว่าเหมือน แขกดุดุอะ
อื
อ่า
เออ
ม
นึกพี่อ้อมนึกออกไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนที่อ้อมเห็นปลายเตียงเขาก็ใส่ชุดสีขาวหมดเลย
ตา
โอ
อืมชุดสี
อื
แล้ว
้
ขาวหมดเลย
ก็เป็นผมยาว
ม
ผมยาวผมยาวแต่ผมบางนะผมไม่หนาผมไม่หนา
อ่าอ่า
แล้วเขาก็อารมณ์แบบมองมาแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
เนี้ย
จ้อง
ใช่คือจ้องผ่านจากรูปเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็เลยอืมสืงสัยบ้านนี้เจ้าที่แรง
อ ม
โอ้
โอ้ย
<laughs> แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยยังอยู่ใช่ไหมคะเป็นบ้านคุณพ่อคุณแม่ถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
น้องอิ่มว่าพี่อ้อมไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ทำร้ายใครเลย แต่ว่าเขาแค่ปกป้องพื้นที่ของเขาเขาไม่ชอบให้มีการเสียงดัง แล้วเพื่อนคุณพ่อคนนี้เสียงดัง นึกออกไหม
ใช่ใช่ไหมคุณอ้อม
อืม
ค่ะ
แล้วการที่เวลาละใครไปใครมาเนี่ยแค่บอกเขาเองว่าวันนี้มานอนนะเขาก็จะไม่กวนละค่ะแต่ว่าตอนกลางคืนอ่ะเป็นเวลาที่เขาจะอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วคือปกติเขาจะอยู่ในห้องในเวลาที่พวกเราอยู่ข้างล่าง
อ๋อ ครับ
พอพวกเราอยู่ในห้องเขาจะออกมาเดินตรงระหว่างบันไดทางเดินนะคะ มันจะมีช่วงใช่ไหมพอขึ้นบันไดแล้วมันก็จะมีระหว่างระหว่างบันไดกับห้องอะค่ะที่มันเป็นทางเดินอะแล้วไอ้ตรงเนี้ยค่ะมันคือจังหวะที่เขาจะเดินเขาจะเดินออกจากห้องลงบันไดแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วเขาก็จะอยู่แค่บริเวณตรงนั้นนะคะทั้งหมดเลยค่ะคุณอ้อมนั่นคือบริเวณของเขาถ้าพี่อ้อมจะเจอเขาก็จะเจอช่วงนั้นแหละค่ะเพราะมันเป็นพื้นที่ที่เขาจะเดินขึ้นเดินลงตลอดแล้วก็ห้องนั้นค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไม่ต้องตกใจก็แค่บอกกับเขาเลยว่าต่างคนต่างอยู่นะฝากบ้านด้วยเกิดมีอะไรมีใครไม่ดีก็ทำเหมือนเดิมเลยก็ช่วยไล่ไปหน่อยละกันเพราะอิ่มถือว่าเขาเป็นวิญญาณที่ดี
อืม
อืม
ไม่รู้สึกว่าเขาเป็นวิญญาณร้ายอะค่ะ
ใช่
พี่
ใช่ค่ะ เพราะว่าเคย เคยมีเหตุการณ์หนึ่ง ที่ว่าเพื่อนอ้อมอะเข้ามาในบ้านคือเปิดประตูเข้ามาเลยอะค่ะโดยที่ว่าแบบ
ไม่บอกใคร
ค่ะเดินเข้ามาเลยเดินขึ้นมาหาเราบนห้องนอน
อุ้ย
อืม
แล้วแล้วเขาก็มาเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่ว่าเพื่อนเขาเสียชีวิตขณะอาบน้ำเขาก็เล่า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 แต่เราก็แบบฟังฟังเฉยๆอะค่ะแล้วสักพักหนึ่งอะได้ยินเสียงคนกระทืบเท้าสองทีอะค่ะ
อือหือ อืม
อื
เขาไม่พอใจ
ม
ค่ะเราก็ตกใจเพื่อนเราก็ตกใจแล้วก็แบบเหมือนร้องไห้แล้วก็บอกว่าให้เราไปส่งเขาที่บ้านหน่อย
พี่ อืม
คุณหนิมแต่ว่าขออนุญาตถามนิดนึงค่ะที่บอกว่าเขาไม่ได้จะมาทำร้ายอะไรแต่ทำไมเอ่อน้องสาวของคุณอ้อมถึงเห็นเขาแบบด้วยความแบบตกใจเขาแหงนหน้ามาอย่างเงี้ยเออ
เหมือน เหมือนโดนแกล้งอ่ะ
อืมอิมว่าน่าจะมีอะไรในบ้านนะหมายถึงว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าหรือว่ามีปากมีเสียงกันไหมเพราะว่าคือถ้ามันไม่มีเหตุหรือไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาการเสียงดังอย่างเงี้ยเขาจะไม่มาแกล้งเลยนะ
อ๋อ
แต่ตอนแรกคุณอ้อมบอกว่าที่ตื่นมาแล้วเห็นเป็นสองวิญญาณอยู่ปลายเตียงป่ะคะ
อืม
ที่บอกว่าเป็นคนตัวเล็กคนนึงแล้วก็คนที่สูงกว่าคนนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอีกวิญญาณหนึ่งคือใครอะคะ
แต่ว่าส่วนมาก
น้องอิมไม่เห็นอ่ะน้องอิมเห็นคนเดียวเลยเป็นผู้หญิงอะค่ะสูงประมาณร้อยห้าสิบห้าสิบแปด
อืม ก็ไม่สูงมาก
ยืนอยู่ตรงนั้นเลย อืม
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 สูงประมาณร้อยห้าสิบแปดตัวผอมมากแล้วก็ใส่ชุดขาวแล้วก็ผมยาวรีบๆ
โอเค
แต่ตาโตๆเลยอะแล้วก็มอง
อ่ะ
อืม
มาเห็นคนเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณอ้อมมีอะไรถามคุณอิมเชิญได้เลยค่ะ
อืม
อืมแล้วบ้านอ้อมอะค่ะอยู่ทางสามแพร่งอะมัน
เป๊ะเลยค่ะ
มันจะมี มีวิธีแก้อะไรไหมคะเพราะว่าที่บ้านก็แบบมีปัญหาเรื่องปากเสียงกันนะคะเรื่องทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ครับหมายถึงว่าในบ้านทะเลาะกันเองใช่ไหมฮะ
น้อง จ้ะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
น้องน้องอิ่มแนะนำนะคะพี่อ้อมก็ลองแต่งบ้านแต่งรั้วบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันเป็นอะไรสีหรืออะไรก็ได้ที่มันมี reflect ของแสงอะค่ะให้มันสะท้อนแสงนิดนึงเพื่อที่จะได้กันไม่ให้มันทะลุเข้าบ้านขนาดนี้
อืม
อืม
เหมือนมีอะไรที่ไม่ดีเนี่ย เขาก็จะสะท้อนออกมาได้ใช่แล้วก็หากระจกแปดเหลี่ยมนะคะที่เป็นกระจกโค้งหรือจะเป็นกระจกแปดเหลี่ยมธรรมดาก็ได้ขอให้แปะตรงถ้าหันหน้าเข้าบ้านแล้วเป็นเป็นรั้วใช่ไหมคะด้านขวามืออะค่ะ
สะท้อนเหรอ อืม
ครับ
ให้ติดตรงนั้นตรง ย้อยจากหลังคามานิดนึงอะค่ะเพราะว่า
อืม
อืม
ตรงนั้นเนี่ยจะตรงกลางระหว่างถนนพอดีเลยค่ะพี่อ้อมจ้าลองดูนะ
อังคารคลุมโปง